สวัสดีค่ะนักเรียน รายวิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูผู้สอนครู Kanyanat Makpeng วันนี้เรายังคงอยู่ที่หน่วยที่สอง การเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย โค้ด ดอท โอ อาร์ จี การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นการนำคำสั่งที่คอมพิวเตอร์รู้จักมาเรียงต่อกัน เป็นโปรแกรมตามที่ได้ออกแบบอัลกอริทึมไว้ ในกรณีที่มีการทำงานแบบวนซ้ำ ก็ต้องออกแบบการทำงานของโปรแกรมให้ครอบคลุม จัดลำดับการทำงานตามขั้นตอนให้ถูกต้องชัดเจน การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้มีการทำงานแบบวนซ้ำ และมีเงื่อนไขอยู่ภายในด้วย เช่น การวาดรูปสามเหลี่ยมจำนวนหลายรูป โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดเดียวกัน จะต้องเขียนลำดับการทำงานตามขั้นตอน และกำหนดการทำงานซ้ำให้ครบ รวมไปถึงกำหนดจุดที่จะต้องเลี้ยวหรือหันด้วย เรามาฝึกเขียนโปรแกรม โค้ด ดอท โอ อาร์ จี กันนะคะ เข้าเว็บไซต์เลยค่ะ เข้าเว็บไซต์ Google นะคะ จากนั้นค้นหาคำว่า โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ เข้าเว็บไซต์แรกเลยค่ะ เลื่อนลงมานิดนึงจะเจอกับบล็อกนักเรียนนะคะ คลิกเลย เลื่อนลงมาอีกสักนิดนึงนะคะ จะเจอกับคอร์สสามนะคะ อายุ แปดถึงสิบแปด ปีค่ะ โอเค คลิกเลยค่ะ เข้าสู่คอร์สสามนะคะ วันนี้เราจะฝึกกันที่บทที่ สิบเอ็ด ศิลปิน ลูปซ้อนลูปนะคะ เริ่มเลยค่ะที่เลเวลที่หนึ่ง อ่า ตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะคะ จากปัญหาตรงนี้นะคะ อ่า วาดรูปสามเหลี่ยมรูปเดียว แต่โจทย์ของเราให้วาดสามรูปใช่ไหมคะ โอเค นำบล็อกทำซ้ำมาใส่เลยค่ะ และทำซ้ำเท่าไหร่คะ สามครั้งนั่นเองนะคะ โอเค นำมาใส่เลยค่ะ แต่เรายังไม่ได้หันนะคะ นะคะ เราต้องหันด้วยค่ะ เราจะหันซ้ายหรือหันขวาก็ได้นะคะ แต่ต้องหัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา โอเค ตั้งค่าใหม่เริ่มเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปต่อเลเวลที่สองนะคะ ตรงนี้เมื่อเข้าใจแล้วกดโค้ดได้เลยนะคะ ลองเริ่มดูก่อนนะคะ อ๋อ ตรงนี้วาดรูปสามเหลี่ยมแค่รูปเดียวนะคะ ตรงนี้เราเลื่อนความเร็วได้นะคะ แต่จากโจทย์ให้วาดรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปคะเด็กๆ สิบรูปนั่นเองนะคะ โอเค ใส่เลขสิบเลยค่ะ ใส่ทำซ้ำใส่สิบเลยนะคะ โอเค บล็อกนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อ่า ตั้งค่าใหม่เริ่มเลยค่ะ นักเรียนจะสังเกตนะคะ การเดินของตัวละครเขาจะเดินช้าลงนะคะ อ่า เรียบร้อย ไปต่อเลเวลที่สามนะคะ เลเวลที่สามลองเริ่มดูก่อนนะคะ เป็นการวาดรูปสามเหลี่ยมแค่หนึ่งรูปนะคะ แต่จริงๆจากโจทย์ให้วาดกี่รูปคะ หกรูปค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นำบล็อกทำซ้ำมาใส่เลยค่ะ และใส่เลขหกนะคะ โอเคนำมาใส่ค่ะ โอเค ตรงนี้ยังไม่ได้หันนะคะ เราจะต้องหันให้เขาด้วย จะหันซ้ายหรือหันขวาก็ได้นะคะ โอเค คุณครูขอเลือกหันซ้ายนะคะ อันนี้ และเราต้องให้หัน หกสิบ องศานั่นเองนะคะ โอเค ตั้งค่าใหม่เริ่มเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้คุณครูขอเล่นซ้ำนะคะ คุณครูจะอนุ อ่า จะแนะนำการตั้งค่าสีนะคะ ถ้าเราใช้ตั้งค่าสีสุ่มสีเราก็จะได้สีที่หลากหลายนะคะ เรามาลองดูค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ สำหรับเลเวลที่สี่นะคะ นักเรียนสามารถฝึกได้เลยค่ะ